ส่วนไหนของผู้ชาย ที่ไม่มีกระดูก แต่มีกล้ามเนื้อ มีเส้นเลือด และใช้เรื่องความรักและใช้เรื่องความรัก
พูดแล้วขนลุกเลยครับเนี่ย
ผมก็ขนลุกเหมือนกันผมก็ขนลุกเหมือนกัน ทำไมคำถามมัน
อันนี้ก็ประสบการณ์ของผมเลยครับเพราะว่า
อีกแล้ว
อะไรที่ไม่มีกระดูก
มีกล้ามเนื้อ
มีกล้ามเนื้อมีเส้นเลือดแล้วก็ใช้ในเรื่องของความรัก
เส้นเลือด คำถามข้อนี้ต้องใช้ความกล้าในการที่จะพูดออกมา เธอต้องกล้า
ผมใช้มันในเรื่องความรักจริงๆครับเพราะจริงครับเพราะผมใช้กับแฟนน้องๆคนผ่านไปผ่านมา
ยังไง ยังไงฮะ
ผ่านไปมาด้วยเหรอ
ครับ คือผมไม่เลือกหน้าเลยครับครู ผมตอบครับ สิ่งนั้นคือ หัวใจครับ
เธอขึ้นม.6 ได้เลยค่ะเจเจ พูดสิ